สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับคลิปนี้ผมอัดไว้ในช่วงเวลาสักประมาณตีสองแล้วก็ช่วง หกเจ็ด โมงเนี่ยผมต้องตื่นไปทำงานตอนเช้าแต่อารมณ์ทุกคนมันค้างและผมเชื่อว่าอยากจะฟังบทสรุปของปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดในเกมที่เราบุกไปแพ้เติร์กเมนิสถานแบบหมดสภาพและเป็นเกมที่โคตรแย่ที่สุดตั้งแต่ผมเห็นมาซาฮดะอิชิคุมทีมชาติไทยมาและผมก็เชื่อว่านี่จะเป็นหนึ่งเกมที่แย่สุดในชีวิตการทำงานของอิชิเหมือนกันที่พูดเนี่ยไม่ใช่บอลแพ้จะมาซ้ำเติมนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่มีออกมาไล่โค้ชออกมาด่าแบบไม่มีเหตุผลทุกอย่างมันก็มีข้อมูลรองรับหมดและที่มันน่าสงสารก็คือว่าฟุตบอลไทยเมื่อไหร่แม่งจะพ้นวังวนพวกนี้สักทีเอาเป็นว่านี่คือเรื่องน่าแปลกจริงๆกับกุนซือต่างชาติที่มาคุมทีมชาติไทยผลงานปีแรกเนี่ยจะดูสวยหรูจับต้องถึงอนาคตได้แต่พอเข้ากว่าปีที่สองเราก็จะได้เห็นอะไรแปลกๆที่มันเป็นกลิ่นไม่ชอบมาพากลว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความคิดของโค้ชแนวทางและวิธีการเล่นการเลือกผู้เล่นให้เหมาะกับแท็กติกและวิธีการของตัวเองทำไมเป็นสิ่งที่มาซาฮดะอิชิถึงมองภาพไม่ออกหรือจะไปคิดเยอะทำไมเมื่อสถานการณ์หน้างานของคู่ต่อสู้อย่างเติร์กเมนิสถานทำให้เห็นแล้วว่าเขาพยายามลดข้อผิดพลาดในการเล่นเกมรับโดยใช้การสาดบอลยาวเพื่อมาซื้อความผิดพลาดของคู่ต่อสู้อย่างเราซึ่งฟอร์มของกองหลังแมตช์นี้ก็เข้าตาจริงๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดเริ่มต้นทุกคนอาจจะตั้งคำถามว่าเราจัดตัวผิดพลาดตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับกับสิบเอ็ดตัวจริงที่มีการเปลี่ยนยกชุดจากแมตช์กับอินเดียเอาตรงๆถ้าเกิดว่าบอลไม่แพ้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้คิดกันถึงแนวนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคำถามที่ถูกตั้งมาจากเกมก่อนก็คือการใส่ผู้เล่นสำรองเพื่อที่จะเก็บตัวจริงเอาไว้เล่นในเกมกับเติร์กเมนิสถานเพื่อใส่เต็มอิชิคงได้เห็นแล้วนะครับว่าผู้เล่นไม่ได้มีพลังงานเต็มสูบที่จะกดดันเข้าใส่เติร์กเมนิสถานกลับกันฝั่งของเจ้าบ้านดูจะทำได้ดีกว่ามีความกระหายมากกว่าเราได้ซ้ำไปสุดท้ายผู้เล่นชุดแรกลงไปเกมมันก็ดูเหนื่อยๆเหมือนเดิมแต่จุดเปลี่ยนสำคัญผมว่ามันเกิดจากสามสิบหกวินาทีแรกที่เรากำลังขึ้นไปจะยิงประตูเขาแต่บอลที่เคลียร์มาเนี่ยมันดันไปเข้าทางของมิคาอิลตีตอฟแล้วชินภัทรลีออดเนี่ยดันสกัดบอลไม่ขาดเลยกลายเป็นไปตั้งให้ฝ่ายตรงข้ามหาจังหวะในการเอาตัวรอดในสถานการณ์สองต่อหนึ่งซึ่งเอเลียสดอเลาะอาจจะมีความแข็งแกร่งในแรงปะทะแต่สุดท้ายเมื่อเจอความเร็วของคู่ต่อสู้ในการเปลี่ยนทิศทางนี่คือจุดอ่อนของเอเลียสในการรับมือกับจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งดังนั้นมันก็เป็นบทลงโทษที่โคตรแรงและก็ชี้วัดเรื่องของวิธีการเล่นที่เติร์กเมนิสถานต้องการคือขึ้นนำก่อนและพวกเขาจะเล่นรับรอโต้กลับในขณะที่ทีมไทยเนี่ยพลาดเสียประตูแบบง่ายๆในเกมสำคัญมานักต่อนักแล้วและผมยังยืนยันนะครับว่าสิบเอ็ดตัวแรกไม่ได้แย่เพียงแค่ว่าประตูแรกอยู่ที่ฝ่ายไหนจะโยนความอึดอัดไปให้กับอีกฝั่งหนึ่งอย่างปฏิเสธไม่ได้แม้ว่าเราจะดีพอในการรวบรวมสมาธิและมาตีเสมอจากสุภชัยใจเด็ดแต่ในเชิงรายละเอียดมันไม่ใช่การเล่นแบบ open play เราเจาะเข้าทำถึงแม้จะหลุดไปในพื้นที่สำคัญแต่ส่วนใหญ่มันมาจากเกมริมเส้นบอลหน้าลายเกมรับการเล่นร่วมกันของผู้เล่นที่เป็นความหวังไม่ว่าจะเป็นชนาธิปเอกนิษฐ์หรือว่าเจริญศักดิ์รวมถึงสุภชัยใจเด็ดและวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญยังขาดความต่อเนื่องจากสนามหญ้าเทียมที่เราไม่คุ้นชินเอาจริงเรากลับมาได้เนี่ยถือว่าเก่งแล้วนะครับกับการตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งแต่เกมรับของเราเนี่ยมันไม่ละเอียดพอแล้วก็เสียประตูง่ายทั้งสามลูกเลย ซึ่งสองประตูแรกเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าเราเสียประตูจากจังหวะเปลี่ยนจากรุกเป็นรับ transition ของทีมไทยเนี่ยจะเก่งมากนะครับคือเวลาเล่นรับแล้วโต้กลับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเวลาเสียบอลกลางทางเนี่ยเราจะกลับตำแหน่งค่อนข้างช้าและก็มีพื้นที่ให้คู่ต่อสู้ได้โจมตียิ่งโจทย์ของสนามหญ้าเทียมเนี่ยโอเคต้องยอมรับนะครับว่าเตะสนามเดียวกันเนี่ยมันอาจจะอ้างไม่ขึ้นแต่สำหรับสนามหญ้าเทียมผมบอกเลยว่ามีผลเยอะจริงๆผู้เล่นของเติร์กเมนิสถานหลายคนเนี่ยเดาจังหวะการตกของบอลเก่งมากถึงขนาดที่กล้าปล่อยบอลตกพื้นและก็พลิกตัวหนีกองหลังหรือผู้เล่นเกมรับของทีมไทยไปเล่นต่อแค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วครับว่าเขาค่อนข้างชำนาญแต่ปัญหาสำคัญที่มันดูแย่สำหรับผมเนี่ยก็คืออิชิแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่ดีเลยครับในแมตช์นี้ครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างชัดเจนและก็ต้องรับสภาพคือผมเข้าใจเลยว่าสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยเขาต้องการที่จะเอาไปครองบอลเพื่อคุมเกมให้อยู่แต่พอกองหลังเสียง่ายโดนขึ้นนำสองต่อหนึ่งอีกครึ่งหลังโจทย์เดียวก็คือต้องพยายามเอาผู้เล่นที่มีความสามารถเฉพาะตัวไปเก็บบอลในแดนบนของเติร์กเมนิสถานเพื่อที่จะเลี้ยงกินตัวเข้าไปหรือหาจังหวะในการเล่นร่วมกันซึ่งมันก็มีบางช็อตที่เกือบจะต่อกันติดแต่พอความต่อเนื่องมันไม่เกิดการกระตุ้นซึ่งกันและกันก็ไม่ดีแถมที่หนักจริงๆเนี่ยผมมองว่าการเปลี่ยนตัวมันผิดแทบทุกตำแหน่งเลยนะครับเพราะแมตช์นี้มันควรจะเป็นการเปลี่ยนตัวเพื่อเพิ่มคุณภาพการเล่นให้มีนักเตะที่เลี้ยงกินตัวดึงตัวประกบได้อยู่แดนบนเยอะๆเพื่อกดดันเกมรับของเติร์กเมนิสถานอย่างน้อยเราก็จะเรียกลูกกินฟาวล์แล้วก็ไปเน้นลูกฟรีคิกในการเข้าทำแต่ปรากฏว่าอิชิก็ยังลำเลียงบอลจากแดนหลังเน้นต่อบอลบิวอัพทั้งที่ครึ่งแรกเนี่ยเติร์กเมนิสถานเขาทำให้เห็นแล้วนะครับเขารู้ว่าทีมไทยจะ pressing ใส่แน่นอนเขาก็เลยเลือกใช้วิธีการเตะบอลยาวเพื่อทำลายเกม pressing ของเราแต่ว่าเราเนี่ยกองหลังเซตบอลก็ไม่ดีดันไปต่อบอลหลังบ้านตัวเองให้เติร์กเมนิสถานขึ้นไปกดดันสูงแล้วก็กลายเป็นว่าเราตายเองแก้ press ไม่ได้เตะทิ้งขึ้นไปข้างบนก็ไม่แม่นบางจังหวะก็เตะทิ้งออกดื้อๆไปเลยอย่างมีช็อตหนึ่งที่เอเลสดอลลอเนี่ยหันมาเจอผู้เล่นของเติร์กวิ่งเข้าใส่ก็จ่ายบอลทิ้งออกข้างไปกลายเป็นว่าเกมรับก็ยิ่งเล่นยิ่งเสียความมั่นใจเชื่อมต่อกันไม่ติดคราวนี้มันก็ไม่เป็นขบวนกันใหญ่การเปลี่ยนตัวเนี่ยถูกตั้งคำถามแน่ๆแหละครับกับการเอาชนาธิปสรงกระสินธ์ที่เป็นหัวใจสำคัญของทีมเป็นคนที่ทุกคนอยากจะฝากบอลไปถึงเพื่อให้ดีไซน์เกมรุกแต่อยู่ดีครึ่งหลังก็หายจากเกมไปเลยแล้วอีชีเลือกวิธีการที่ง่ายเกินไปครับกับการที่เอานักเตะที่ดีที่สุดในสนามคนหนึ่งออกไปเลยเพียงแค่เพราะว่าเขาไม่ได้บอลและหายไปจากเกมซึ่งไม่ได้ดูเลยว่าก็บอลมันไปไม่ถึงข้างบนเพราะกองหลังกับกองกลางมัวแต่ไปต่อบอลกันไปมาให้มันเสียเวลาในขณะที่เติร์กเมนิสถานเนี่ยเล่นให้ดูเลยนะครับว่าเขาพยายามสาดบอลไปในพื้นที่ที่มีตัวริมเส้นหรือมีกองหน้าที่ฉีกตัวออกมาเอาบอลได้สรุปแล้วสิ่งไหนที่เติร์กทำได้เราเลือกจะไม่เล่นและทำตรงข้ามทั้งหมดอย่างช่วงหนึ่งก่อนที่เติร์กเมนิสถานเนี่ยจะเล่น pressing ในตอนหลังตอนที่เขาได้ สามหนึ่ง เนี่ยเขาถึง pressing นะครับเพราะเขารู้ว่าเราจะรีบในการต่อบอลพอไปกดดันแล้วเนี่ยทีมไทยก็จะรวนและก็ไม่เป็นขบวนแต่ว่าก่อนหน้านั้นสังเกตดูเติร์กเองเนี่ยไม่ได้กดดันสูงเลยเพราะการต่อบอลของทีมไทยกว่าฟุตบอลจะไปข้างหน้าได้จะต้องตั้งที่กองหลังอย่างน้อย สองถึงสาม จังหวะแล้วก่อนที่บอลจะเคลื่อนขึ้นไปออกด้านข้างจะต้องมาพักที่พีรดลฉ่ำรัศมีในทุกๆครั้งครึ่งแรกนี่ชัดเลยนะครับทุกครั้งของการสร้างเกมจากแดนหลัง พีรดลได้บอลแทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่การพูดเพื่อวิจารณ์ตัวของนักเตะนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะเหตุการณ์พวกนี้มันซ้ำๆเดิมๆคุณไม่คิดกันบ้างเหรอว่านักเตะคนหนึ่งทำไมต้องได้รับบอลเยอะขนาดนี้โดยที่เพื่อนร่วมทีมทุกคนต้องจ่ายให้คำสั่งพวกนี้มันก็มาจากโค้ชนี่แหละครับและที่ผมงงมากๆก็คือคุณเอาชนาธิปออกแล้วใส่ตัวอื่นเนี่ยผมไม่ว่าแต่คุณไม่ถอดพีรดลทั้งที่หลังจากนั้นคุณใส่พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลไปมันทำให้เราไม่เข้าใจว่าศูนย์กลางในเกมที่มีพีรดลเนี่ยอิชิต้องการอะไรต้องการแค่ตัวพักบอลใช่ไหมเพราะฟุตบอลของพีรดลไม่ได้พาบอลไปข้างหน้าหลายจังหวะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการเชื่อมเกมแล้วก็ลิงก์เกมมากกว่าแม้ว่าตามโจทย์อาจจะเป็นตัวกำหนดจังหวะของเกมแต่พีรดลก็ไม่สามารถเปลี่ยนบอลยาวหรือฉวยโอกาสในการจ่ายบอลให้เพื่อนแบบเฉียบๆได้เอาเป็นว่าลองไปย้อนดูเทปได้เลยนะครับหรือใครดูถ่ายทอดสดผมว่าแนวรับเติร์กช่วงหลังเนี่ยพอเขาเสียบอลแล้วทีมไทยต้องต่อบอลจากแดนหลังเขาจะรู้เลยว่าเดี๋ยวถอยไปตั้งโซนรับในแดนตัวเองก็ได้เพราะเดี๋ยวทีมไทยก็จะจ่ายบอลซ้ายทีขวาที สามสี่ ครั้งกว่าจะเอาบอลเข้าไปแดนของคู่ต่อสู้ไอตอนตามหลังลูกเดียวเนี่ยพอเข้าใจนะครับว่ามันยังพอแต่งตัวได้รอหาจังหวะได้แต่มันก็เสื่องเสื่อมซึมซึมต่อบอลแบบเนี้ยสักพักใหญ่เลยประมาณเกือบยี่สิบนาทีจากเกมที่หยุดไปด้วยกลายเป็นทีมไทยเนี่ยไปเปลี่ยนในช่วงหลังมีเบนจามินเดวิสเข้าไปสีสันของเกมมันถึงกลับมาอีกครั้งแต่กว่าจะกระตุ้นกันติดก็ต้องรอถึงช่วงห้านาทีสุดท้ายบวกกับทดเวลาอีกเจ็ดนาทีกลายว่าครึ่งหลังที่เราต้องเร่งได้ดีกว่านี้มันเผาเวลาทิ้งไปเยอะมากแม้แต่การลงมาของปรเมศอาจวิไลสรุปแล้วมันไม่มีตัวเชื่อมเล่นบอลกับเขาอะครับเพราะคนที่ชัวร์อย่างชนาธิปก็ออกไปแล้วเบนจามินเดวิสก็ไม่ใช่ฟุตบอลทำชิ่ง หนึ่งสอง แต่เป็นสไตล์พลิกบอล turn บอลซะมากกว่าคือมันก็เละตุ้มเป๊ะไปหมดอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับยิ่งเวลามันผ่านไปเรื่อยๆอิชิก็ไม่พยายามจะเอาบอลไปข้างหน้ายังเล่นด้วยโครงสร้างเหมือนเดิมที่ตัวเองเตรียมมาผมเชื่อว่าเขาคงสเกาคู่ต่อสู้แล้วก็ได้ซ้อมมาแต่ในเมื่อตำราที่เห็นหน้างานมันใช้ไม่ได้มันก็ต้องแก้ปัญหาเหมือนที่เติร์กทำเติร์กเล่นคล่องกว่าเราอีกนะครับสนามนี้เขาคุ้นชินมากแต่ทำไมเขาถึงไม่เซตบอลเพราะเขารู้ไงครับว่าเขาเอาความไม่แน่นอนไปให้คู่ต่อสู้ดีกว่าฉะนั้นบอลเราเนี่ยมันเหมือนเด็กหน้าห้องมากเกินไปมันพลิกแพลงไม่เป็นบางทีมันไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่ครับบางครั้งเนี่ยจะไปถึงข้อสิบได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียงลำดับทั้งหมดถ้าคุณเห็นว่าการเดินตามแผนตั้งแต่หนึ่งถึงเก้ามันเสียเวลาแต่นี่ฟุตบอลต้องการประตูโดนนำอยู่สองสกอร์เล่นหน้าคู่ก็ไม่เล่นปรเบ้ก็ยังยืนตำแหน่งเดิมคือกองหน้ากึ่งปีกฝั่งซ้ายไม่ได้หุบเข้าไปช่วยสุภชัยใจเด็ดเราเพิ่งเห็นฟุตบอลโยนของทีมชาติไทยก็คือช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่มีความต่อเนื่องทั้งที่ก่อนหน้านี้ควรจะทำตั้งนานแล้วและที่อึ้งเข้าไปใหญ่ผมเชื่อว่าตอนนั้นก็คงจะเบลอไปแล้วนะครับอีชีเนื่องจากว่าข้างสนามเนี่ยไม่ได้มีผู้ช่วยโค้ชในการช่วยตัดสินใจหรือว่าค้านในบางมุมมันก็เลยทำให้ปริมาณผู้เล่นในกรอบเขตโทษของเติร์กเมนิสถานที่ควรจะเป็นเกมรุกของเราเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอขณะที่เติร์กเปลี่ยนกองหลังลงไปเพิ่มคือเขาเห็นเราแก้เกมหรือเปลี่ยนตัวเนี่ยเขาอาจจะงงเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้จักผู้เล่นไทยแต่ผมว่าเขารู้ว่าเราเปลี่ยนตัวแล้วเกมมันไม่ดีขึ้นช่วงหลังเขาเล่นมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็กล้าที่จะหาจังหวะในการสวนกลับยังดีนะครับที่เราไม่โดนเพิ่มพอแค่โดน สามหนึ่ง เนี่ยก็ถือว่าแย่แล้วกับการที่จะเอาคืนเพื่อกลับมาเพราะกว่าจะไปถึงเกมนัดสุดท้ายกับเติร์กเมนิสถานเนี่ยช่วงเวลาก่อนหน้านั้น ความมั่นใจของผู้เล่นที่มีต่อโค้ชผมว่าเกมนี้ทำลายศรัทธาลงไปเยอะนะครับไม่ใช่เพียงแค่ของแฟนบอลอย่างเดียวเอาจริงผมว่าเรานับครั้งได้นะครับที่เอเลสดอลลอเนี่ยได้เติมเกมขึ้นไปถ้าไม่นับผู้ลูกเตะมุมและในช่วงท้ายเนี่ยมันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วผมเชื่อว่าการสลับตำแหน่งเพื่อเอาเอเลียสไปเป็นกองหน้าเฉพาะกิจมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะด้วยความสูงได้เปรียบผู้เล่นเกมรับของเติร์กเมนิสถานทุกคนอยู่ที่ว่าเราเปิดแม่นหรือไม่แม่นซึ่งมันก็ต้องใช้โอกาสหลายจังหวะแต่เราก็เลือกที่จะไม่ดันเอเลียสไปและเอาผู้เล่นตัวสูงโอเคยอมรับว่าเล่นกองหลังแต่ในเมื่อมันต้องเอาประตูแล้วกองหลังตัวสูงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาจ่ายบอลแล้วก็หาคนอื่นมาเซตแทนได้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมว่ามันคือความงงที่คนดูก็ควรจะคิดเหมือนผมเหมือนกันและบอกเลยนะครับว่าไม่ได้มาสอนโค้ชนะครับเพราะไม่ได้อยากเป็นโค้ชคือเห็นหลายเม้นต์เนี่ยมาพิมพ์บอกให้ผมไปเป็นโค้ชก็บอกให้เลยว่าไอ้พวกที่พิมพ์มาเนี่ยเดี๋ยวเอาตังค์มาให้ด้วยนะครับ ห้าแสน เรียน pro license เอามาจ่ายให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมไปเรียนให้แต่ผมไม่ได้อยากทำงานด้านนี้ผมแค่สะท้อนความคิดของสื่อมวลชนที่อยู่กับฟุตบอลไทยมาตลอดแล้วอยากให้มันดีขึ้นแล้วทำไมมันถึงเกิดเรื่องเดิมๆทั้งที่เราเปลี่ยนโค้ชเราคาดหวังว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆครั้งถูกไหมครับไม่มีทางหรอกครับที่เราเปลี่ยนโค้ชเพราะเราชอบโค้ชคนนี้และอยากให้เขาทำงานเราก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าดีเราก็ชมแต่เวลาติเนี่ยผมติเพื่อก่อตลอดและผมตั้งคำถามเสมอพร้อมทั้งยืนยันเลยนะครับว่าไม่ควรปลดโค้ชให้เขาอยู่จนจบสัญญาเพราะอิชิอิเนี่ยสัญญาก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับคือถ้าเขาทำทีมไปถึงเอเชียนคัพรอบสุดท้ายไม่ได้เนี่ยสัญญาเขาหมดอยู่แล้วและมันก็พิสูจน์ได้เห็นอยู่แล้วว่าผู้เล่นไทยเจอปัญหาตลอดเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่เปิดแรกเราจะทำได้ดีแต่ถ้าเกิดเจอแบบเล่นเกมรับเราเสียประตูให้เขาก่อนเนี่ยเกมก็จะเป็นแบบนี้ครับต่อบอลไปมาเอื่อยเฉยกี่ยุคกี่สมัยมันก็เป็นมาตลอดตอนนี้เรามีแอนโทนีฮัสซันซึ่งหลายคนบอกว่าเอาฮัสซันมาแทนเถอะโอเคผมจะบอกให้ก็ได้นะครับว่ามันมีความเป็นไปได้แต่ท้ายที่สุดวันนี้ฮัสซันถ้าคุณชัดเจนว่าคุณจะมาต่อท้ายคุณจะแต่งตั้งเข้าไปนั่งประธานเทคนิคทำไมไปแขวนแบบนี้คนทั่วไปเขาก็รู้เขาไม่โง่หรอกครับดังนั้นผมว่าให้เขาทำหน้าที่ของตัวเองไปก่อนถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เหมาะกับงานนั้นเป็นโค้ชดีกว่าเพราะอายุยังน้อยแต่การทำงานพวกนี้มันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันความผิดพลาดมันมีมาตลอดแหละครับแม้ว่าจะเป็นเกมทำลายศรัทธาของแฟนบอลแบบที่ผิดหวังกันทั้งประเทศแต่คุณไม่อยากรู้เหรอครับว่าการตรวจสอบโค้ชเมื่อมีประธานเทคนิคมันจะออกมาในรูปแบบไหนทิศทางของทีมชาติไทยจากสิ่งที่ฮัสซันเห็นมันจะเป็นยังไงแล้วก่อนหน้านี้เพิ่งจะแจ้งฟีฟ่าไปไม่นานว่าเรามีประธานเทคนิคแล้วอยู่ดีจะไปเปลี่ยนเนี่ยมันก็เหมือนเล่นขายของฉะนั้นการเปลี่ยนโค้ชตามกระแสแฟนบอลอย่าลืมนะครับว่าแฟนบอลไม่รับผิดชอบกับค่าชดเชยโค้ชสมาคมต้องจ่ายตลอดดังนั้นเมื่อเลือกมาแล้วผลงานดีในช่วงแรกก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดผลงานไม่ดีก็รับผิดชอบร่วมกันในฐานะคนเชียร์คือถ้าเกิดมองในแง่บวกเนี่ยเรายังเหลือเวลาในการที่จะแก้มือในเกมกับไต้หวันสองนัดและก็ศรีลังกาอีกหนึ่งนัดก่อนจะเจอกับเติร์กเมนิสถานซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่าเติร์กเองเขาจะพลาดบ้างหรือถ้าเกิดเขาไม่พลาดเลยเราก็ห้ามพลาดแม้แต่นัดเดียวเพื่อไปลุ้นดีกากันคือสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าที่เราจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับเติร์กถึงเวลาตรงนั้นเรื่องของ head to head มีความจำเป็น เราก็ต้องดูความมั่นใจทีหนึ่งว่าเราจะดีพอไหมที่จะแซงชนะคืนแล้วก็ปิดจ็อบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มซึ่งแชมป์เท่านั้นนะครับที่จะเข้ารอบสุดท้ายของศึกเอเชียนคัพที่สองในครั้งนี้ตกรอบสถานเดียวตอนนี้ที่น่าเจ็บใจสุดก็คือว่าช่วงเวลาหนึ่งปีของอีชีเนี่ยกว่าจะไต่ ranking มาได้แต่ละนัดนะครับขึ้นมาต่ำกว่า top ร้อยอยู่อันดับเก้าสิบเก้าของโลกแล้วถ้าเกิดว่าชนะต่อไปเรื่อยก็มีโอกาสจะขึ้นไปอันดับเก้าสิบห้าของโลกอย่างให้เป็นทางการแต่เราแพ้เกมนี้ทุกอย่างจบเห่หมดเลยนะครับเราติดลบจากการแพ้เติร์กเมนิสถานเกมเดียวถึง สิบหกจุดแปดสาม คะแนนเกือบยี่สิบแต้มต้องร่วงลงไปอยู่อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งของโลกกลายเป็นว่าทุกสิ่งที่สร้างมาพังหมดหลังจบเกมอีชีก็จะมีมุมของตัวเองนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเติร์กเมนิสถานมีวิธีการเล่นที่ชัดเจนกว่าไทยงั้นผมถามกลับว่าแล้วทำไมไทยถึงเล่นชัดเจนแบบเขาไม่ได้ทั้งที่เห็นกันอยู่แล้วว่าสนามไม่ได้มีความชัวร์เลยและเขาก็ไม่ได้ต่อบอลเหมือนที่ไทยเป็นเพราะเขารู้ว่าต่อบอลไม่ชัวร์ทำไมเราถึงต่อสองอิชิบอกว่าทีมเติร์กมีผู้เล่นจากสโมสรเดียวกัน แปดถึงเก้า คนก็คือสโมสรอากาแดกนั่นแหละครับที่เป็นแชมป์ เอ เอฟ ซี Challenge ครับแต่จริงๆเนี่ยมันเกินนะครับมีสิบสองตัวแต่ว่าอยู่ในชุดสิบเอ็ดคนเนี่ยคือแปดคนเอาเป็นว่าจะอ้างขึ้นไหมโอเคมันก็อ้างขึ้นแหละครับพวกรูปแบบการเล่นความเข้าใจเกมทีมเวิร์กมันก็ดูดีกว่าแต่ท้ายสุดเราต้องโทษเกมรับของตัวเองที่เราเสียประตูง่ายๆทุกลูกและเป็นการเสียประตูแบบเดิมๆนะครับคือเสียจากลูกตั้งเตะซึ่งเป็นสิ่งที่เราคาดหวังจากการมาของอีชีมากว่าจะดีกว่าในยุคของมาโนโพกิ้งแต่สุดท้ายมันก็เสียเหมือนเดิมกับลูกพวกนี้แต่น่าแปลกไหมครับว่าตอนเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเรารับมือกับลูกตั้งเตะได้ดีแล้วไม่เสียประตูฉะนั้นเกมนี้ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าไอ้นักเตะที่เล่นทีมเวิร์กของเติร์กเมนิสถานจะดีกว่าเราเพราะอันดับโลกของเราดีกว่าฉะนั้นที่ผ่านมาเติร์กก็ไม่ได้เก่งกว่าเราและผู้เล่นที่จัดลงไปมันก็เป็นแกนหลักที่อิชิเคยใช้งานอยู่แล้วฉะนั้นหมดเหตุผลในการแก้ตัวโดยภาพรวมจริงๆเราเสียประตูแรกเร็วนั่นแหละครับทำให้เรารวนและก็เล่นในรูปแบบที่ซ้อมมาแบบเต็มๆไม่ได้ส่วนวิธีการที่จะพลิกแพลงเนี่ยมันก็ไม่มีนั่นคือสิ่งที่อิชิก็ต้องรับผิดชอบในโจทย์นี้ไปส่วนอีกหัวข้อหนึ่งเขาบอกว่าเกมรับของเติร์กเมนิสถานเนี่ยแข็งแกร่งทำให้ทีมไทยทวงประตูคืนได้ยากก็ต้องย้อนกลับไปว่ารูปแบบการต่อบอลของทีมไทยในเกมนี้ผมว่าคนดูก็เอกฉันท์นะครับเราไม่ได้มีความพยายามจะพาบอลไปข้างหน้าเลยจนถึงช่วงท้ายที่ผมบอกก็คือประมาณสักห้านาทีรวมทดเวลาบาดเจ็บที่เราพยายามจะเอาบอลออกด้านข้างแล้วก็โยนเข้าใส่แต่ก่อนหน้านั้นก็เล่นกันไปตามจังหวะมากเกินต่อบอลไปมาพาง่วงส่วนกรณีของเบนจามินเดวิสที่เล่นได้ดีนะครับทั้งเกมกับอินเดียและก็เกมนี้ในฐานะตัวสำรองอิชิก็ตอบคำถามว่าทำไมไม่ส่งลงเพราะเขาบอกว่าเบนเนี่ยมีคุณภาพแต่การยืนตำแหน่งและการเล่นร่วมกับเพื่อนอาจจะเป็นรองคนอื่นๆงั้นผมถามต่อแล้วกันนะครับว่าไอ้คนที่ยืนตำแหน่งดีเนี่ยมันพาบอลไปข้างหน้าและสร้างความหวือหวาหรือกดดันเกมรับของคู่ต่อสู้ได้ไหมสรุปแล้วเราจะเอาบอลไปยิงประตูหรือว่าเราจะต่อบอลเพื่อโชว์การยืนตำแหน่งส่วนการถูกเปรียบเทียบแมตช์นี้กับศรีลังกาเนี่ยอิชิบอกว่ามันเทียบกันไม่ได้สองทีมสไตล์ต่างกันแล้วก็สนามหญ้าเทียมด้วยโอเคผมว่านี้ก็อาจจะจับแพ้ชนแกะไปแต่หนึ่งสิ่งเลยนะครับก็เหมือนเดิมที่ผมบอกเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอเล่นเกมรับลึกเราทำอะไรไม่ได้นี่คือ character ของผู้เล่นไทยที่ต้องพยายามหาตัวมาเปลี่ยนให้ได้และต้องถอยลงไปสร้างตั้งแต่เยาวชน ถ้าคุณอยากได้ character ผู้เล่นที่กล้าเลี้ยงกล้าลุยกล้าเล่นร่วมกันในพื้นที่แคบๆทั้งหน้าลายเกมรับหลังลายเกมรับของคู่ต่อสู้มาฝึกตอนโตเล่นร่วมกันยังไงก็ไม่ทันคุณต้องสร้างตั้งแต่ยังเด็กแต่การมาของอีชีคุณจะบอกว่าไม่คาดหวังกับตัวเขาก็ไม่ได้จะไปโทษว่านักบอลไม่มีคุณภาพจะให้โค้ชทำยังไงผมก็ขอถามกลับเหมือนกันนะครับว่าตอนเราเปลี่ยนโค้ชเราคิดอะไรเราคิดว่าเขาจะมาทำได้ดีกว่าไอ้คนก่อนที่อยู่ใช่ไหมนั่นแหละครับคือหน้าที่ของโค้ชชุดใหญ่อาจจะไม่มีเวลาในการพัฒนาเด็กมากนักอาจจะมีดาวรุ่งบางคนเสริมขึ้นมาได้แต่คุณต้องคัดผู้เล่นเก่งๆซึ่งคุณมีเวลาในการดูฟอร์มจากลีกถามมันไม่มีจริงๆเหรอผมตอบไปเลยว่ามันมีแต่บางครั้งคุณก็เลือกที่จะให้โอกาสกับตัวเดิมๆที่คุณไว้ใจซึ่งพอผลการแข่งขันมันไม่ได้มันต้องโทษคนเลือกแต่สุดท้ายพูดมาซะยืดยาวนะครับยังอยากให้ทุกคนรวมใจกันอีกครั้งเพื่อผ่านเข้าสู่เอเชียนคัพรอบสุดท้ายให้ได้ไม่ว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นการเจอกันดาร์บี้แมตช์อาเซียนมาเลเซียครับเจอกับเวียดนามโอ้โหยิงกระจุยเลยครับเสือเหลืองถล่มไปถึง สี่ศูนย์ เป็นเกมที่บูกิจจาริวจัดเต็มสุดๆแฟนบอล happy แล้วก็นักเตะที่ได้มาของมาเลเซียประเดิมลูกครึ่งลูกเสี้ยวมากันเต็มเลยนะครับเพราะว่าจาก list รายชื่อคนทำประตูเนี่ยเป็นนักเตะลูกครึ่งแทบทั้งนั้นเป็นการประเดิมคุมทีมชาติของปีเตอร์ชคามอฟสกี้ที่น่ากลัวจริงๆแต่คิมซังซิกเนี่ยเหมือนให้สัมภาษณ์ปลอบใจตัวเองนะครับแล้วก็มองโลกในแง่ดีเขาบอกว่าแนวรับของเวียดนามสองคนเจ็บต้องเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายครึ่งแรกอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนตรงนี้วิจารณ์ด้วยนะครับว่าเรื่องที่สองคือประเด็นของวีลีกที่เตะถี่ในช่วงก่อนถึงโปรแกรมทีมชาติส่งผลต่อร่างกายของนักบอลและก็ข้อที่สามคือการที่ตัวเขาประเมินค่านักเตะใหม่ของมาเลเซียต่ำเกินไปแต่เอาจริงก็สะใจนะครับแฟนคลับเวียดนามจะได้เลิกจองหองสักทีว่าไอ้แชมป์อาเซียนที่ได้มาเนี่ยโอเคเรายอมรับว่าชนะไทยก็สมศักดิ์ศรีทั้งสองนัดแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการไม่มีเหงียนซวนซอนทำให้ทีมของคุณไม่มีอะไรเลยคราวนี้มาต่อครับ ยู ยี่สิบสาม โอ้โหก็แล้วกันใหญ่เหมือนกันเพราะว่านิชิกายะนี่ห้าเกมรวดนะครับในการคุมทีมชาติของเขาแพ้หมดเลยครับเจอ ยู เอ อี หวังว่าจะเอาชนะให้ได้นักกีฬาทุกคนก็พยายามเต็มที่สุดท้ายโดนนำก่อนตามตีเสมอแล้วก็โดน ยู เอ อี ยิงแซงจากฟรีคิกในช่วงทดเจ็บแทบจะหมดโอกาสในการแก้ตัวหลังจบเกมโค้ชกายะก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าทุกคนพยายามหมดแล้วแหละแต่เสียดายที่มาโดนยิงในช่วงท้ายเกมแสดงให้เห็นว่ามันมีช่องโหว่อยู่ครึ่งแรกนักเตะเล่นกันอดทนมากแต่ครึ่งหลังพยายามปรับเน้นการเคลื่อนบอลให้เร็วขึ้นคิดว่าต้องดีกว่านี้ถ้าจะไประดับเอเชียต้องมีเกมแบบนี้อีกหลายนัดให้นักเตะได้มีประสบการณ์ในมุมเขาจากเสมอกลายเป็นแพ้มันน่าเสียดายต้องละเอียดกว่านี้ทั้งตัวนักกีฬาและตัวของทีมงานโค้ชด้วยเพราะบอกว่าถึงแม้ชิงแชมป์อาเซียนจะเป็นงานที่ยากจากตัวหลักที่ไม่ได้มีไปเยอะแต่มันก็ต้องเอาผลลัพธ์มาแล้วเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับแนวทางการเล่นของเขาและนักกีฬาที่จะเข้ามาหลังจากนี้ด้วยเอาเป็นว่าปัญหาตอนนี้ของ ยู ยี่สิบสาม มันก็คนละแบบกับของชุดใหญ่ตอนนี้ ยู ยี่สิบสาม ต้องการผลเพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าไอ้แนวทางการเล่นเนี่ยมันชัดแล้วนะเหลืออย่างเดียวคือ รายละเอียดในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็เกมรับที่เวลาเสียประตูเนี่ยมันก็มาจากการที่ไป pressing เขาและมันไล่ไม่จนจนกลายเป็นว่าโดนแกะออกมาก็มีพื้นที่ในการโดนโต้กลับคือตรงๆนะครับบอลแพ้เนี่ยผมไม่ได้ happy หรอกแต่ของ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยอย่างน้อยผมยังเข้าใจว่ากำลังทำอะไรแล้วขั้นตอนไหนที่มันไม่สมบูรณ์มันยังขาดผู้เล่นจิ๊กซอว์ในประเภทไหนแต่ของชุดใหญ่ตอนนี้ผมงงไปหมดเลยดังนั้น สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมของ ยู ยี่สิบสาม จะเล่นชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียนะครับถ้าตัวนักบอลที่ไปยังเล่นด้วยแนวทางแบบนี้ได้อยู่ผมว่าจะเป็นการทำงานที่ยังน่าสนับสนุนเพราะบอกเลยว่าถึงแม้กายะจะออกไปเราก็จะหาโค้ชสไตล์เนี้ยมาต่อยอดเพราะมองว่าโค้ชกายะได้ทำวิธีการคอนเซปต์ไปแล้วและนักบอลไทยเนี่ยมันเล่นได้หรือถ้าเกิดว่ามันเล่นไม่ได้หลังจากนี้จะปรับลดทอนยังไงให้มันเหมาะสมกับสไตล์ของผู้เล่นที่มีอยู่แต่ถ้าเกิดว่าทิศทางไม่ชัดเจนเวลาเกิดปัญหาเนี่ยมันก็จะไล่แก้ซึ่งบางที่เนี่ยมันไม่คันแล้วคุณไปเกามันก็ยุ่งสรุปแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเลิกพูดสักทีว่าโค้ชประเทศไหนมาแล้วก็เป็น way นั้น way นี้ Japan way ก็ไม่มีอยู่จริงในบ้านเราเพราะเราไม่มีแนวทางอะไรเลยในตอนนี้เราให้โค้ชทำงานโค้ชญี่ปุ่นมาเห็นไหมครับทั้งกายะและอิชิวิธีการเล่นก็แตกต่างกันฉะนั้นวันนี้ฟุตบอลไทยก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อเอาผลการแข่งขันให้ได้เท่านั้นแหละครับปิดท้ายเรื่องนี้ซะหน่อยครับหลังจากมีการแถลงข่าวเปิดตัวเป็นทางการผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดบอลไทยในอีกหกปีข้างหน้านะครับเป็นออปชั่นสี่ปีรวดแล้วก็บวกต่ออีกสองปีราคาต่างๆเงื่อนไขรู้หมดแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญคือความคืบหน้าเรื่องของแพ็กเกจการถ่ายทอดจะดูไว้ที่ไหนเก็บเงินสมาชิกยังไงกลายเป็นว่าหลังจบงานแถลงข่าวผู้บริหารของ เอ เอส เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าทาง เอ เอส อาจจะเปิดให้แฟนบอลไทยลีกได้ชมฟุตบอลไทยฟรีทั้งหมดเลยพอมันลงข่าวไปเนี่ยมันได้กระแสนะครับแต่ในแง่ของการที่จะหาเงินคืนผมเชื่อว่ามันไม่ใช่การทำบุญครับมันคือธุรกิจแล้วการที่จะเอาไปลงแพลตฟอร์มทั้งแอป เอ เอส Play และก็ Monomax เนี่ยต้นทุนค่าใช้จ่ายมันมีนะครับค่าผลิตสัญญาณส่งสัญญาณค่าเซิร์ฟเวอร์ในการเก็บไฟล์ของการถ่ายทอดสดคุณคิดดูว่าบอลมันกี่ร้อยคู่รถทีมงาน โอ บี ไหนจะทีมคอนเทนต์จ้างผู้บรรยายพวกนี้มันคือค่าใช้จ่ายอย่างถ้าเกิดไปฉายในฟรีทีวีอ่ะก็มีช่องโมโนยี่สิบเก้าที่อยู่ในเครือตรงนั้นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันผมเลยคิดว่าถ้าเกิดย้อนไปนะครับในมุมของทาง เอ ไอ เอส เนี่ยถ้าจำกันได้ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยหลังจากที่สมาคมในยุคของพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศไปยกเลิกสัญญากับ Zense Entertainment เอ ไอ เอส นี่แหละครับที่เข้ามาแล้วก็ให้ค่าตอบแทนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณสักปีละสี่ร้อยล้านนะครับไม่เกินนี้โดยในอดีตเนี่ย เอ เอส ก็ใช้วิธีการว่าสามารถดูฟุตบอลไทยผ่านทาง เอ เอส Play ได้แบบฟรีๆเลยแต่มีเงื่อนไขย้ำนะครับว่ามันฟรีคือดูแต่เงื่อนไขคือต้องซื้อซิมของ เอ ไอ เอส ในแบบลงทะเบียนซึ่งมันก็ต้องจ่ายเป็นรายเดือนนะครับเหมือนเราจ่ายค่าโทรศัพท์เป็นรายเดือนนั่นแหละเพื่อชมเกมฟรีได้ ส่วนค่ายอื่นสมมุติว่าเราไม่ได้มาใช้ เอ เอส เนี่ยจะดูได้แค่สองร้อยเกมจากทั้งหมดหกร้อยแมตช์ส่วนฟรีทีวีเนี่ยก็มีช่อง ห้า พี พี ที วี แล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ในการถ่ายเบื้องต้นผมเลยคิดว่าไอ้ที่บอกว่าฟรีเนี่ยน่าจะเป็นเงื่อนไขนี้นะครับยังไงก็ต้องซื้อซิมหรือเปิดเบอร์สมาชิกเป็นรายเดือนเพราะเป้าหมายของธุรกิจในครั้งนี้เนี่ยพวกเขาต้องการ user เพิ่มมากขึ้นเพื่อเอาชนะทางฝั่ง True แล้วก็ ดี แท็ก ทั้งในแง่ของหมายเลขโทรศัพท์เองแล้วก็เครือข่ายอินเทอร์เน็ตแต่ทุกอย่างก็รอความชัดเจนแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เชื่อว่าทางฝั่งผู้ถือลิขสิทธิ์เนี่ยก็คงพยายามประชุมกันอย่างหนักเพราะไม่ได้มีแค่บอลไทยอย่างเดียวพรีเมียร์ลีกเองก็รอความชัดเจนเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดติดตามกันด้วยนะครับใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ชื่อเดียวกันเจวรปัฐสวัสดีครับ